อ่ายังค่ะยังยังยังเด็กอยู่ค่ะยี่ยี่สิบสามเองค่ะ
เห็นไหมคะเห็นไหมครับที่แม่พี่แดนแบบว่าบ่นแบบว่าให้ฟัง
คือตอนที่เจอคุณแม่ก็ก็ก็ยังไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้นะคะ ก็ก็เลยยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยยังไม่ได้เจอเอ่อคือพอช่วงนี้พอเราแบบทำงานหนักมากค่ะ คือตอนนี้หนูถ่ายสองเรื่องแล้วฝั่งพี่แดนเองก็ก็ทำงานหนัก มันก็เลยเหมือนแบบพอทำงานหนักทั้งคู่มันไม่มีเวลามาคิดอะไรเรื่องแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็ ไม่อันนี้ไม่รู้ค่ะ จริง ๆ คือไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยอะค่ะชิลๆ
แต่เราคิดได้แบบ
เด็กๆเคยแต่โตมาแล้วไม่ได้คิดเลยค่ะ คือคือไม่ได้ซีเรียสจริง ๆ ค่ะ เรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ยังอ่ะตอนนี้ยังตอนนี้แบบยี่สิบสามเองก็ก็ทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
หลาย
ก็ทำงานไปก่อนเหมือนเหมือนตอนนั้นมีเคยเขาเคยมาบอกเหมือนกันนะคะ
จะมี
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเจอพี่ๆแล้วเขาก็แบบให้สัมภาษณ์ไปอะไรเงี้ยก็มีมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้ถามอะไร เดี๋ยวรอเจอคุณแม่ก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวจะถามมาให้
จะมี plan เจอกันไหมคะแบบว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง
ก็คงมีค่ะ แล้วแต่โอกาสมากกว่าปกติก็จะมีเรื่อยๆค่ะ เจอเรื่อยๆ